ที่อื่นเจอใครมากมายหันมองไปทางใดก็เจอแต่คนรักกัน
แล้วทำไมตัวเราถึงยังไม่เห็นมีใคร แล้วต้องทนเดียวดายในใจเอาไว้ทำไม ไม่ได้ใช้งาน ไม่ได้รักใคร ไม่มีกำลังใจที่ไหน เลย
อยากมีคนอยู่ข้างกายสบตากัน ให้หัวใจมันเต้นแรง
เก็บไว้คิดถึงกันเก็บไว้คิดถึงกัน I need somebody love อยากขอสักคน love ให้หัวใจไม่ว่าไงมีคนไม่รักกันมีคนรักที่ดีคือ love I need somebody love อยากขอสักคน love ให้หัวใจได้รักใคร มีบางคนที่แค่คนที่ไม่รักเธอคือใคร
มาเมื่อวานตอนเช้า คนที่นั่งกินข้าวติดกันเมื่อคืน คนที่ยิ้มให้กันตรงหน้าปากซอย ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
แล้วทำไมตัวเราจึงยังไม่เห็นมีใคร แล้วต้องทนเดียวดายมีใจเอาไว้ทำไม ไม่ได้ใช้งาน ไม่ได้รักใคร ไม่มีกำลังใจที่ไหน เลย
อยากมีคนอยู่ข้างกายสบตากัน ให้หัวใจมันเต้นแรง
เก็บไว้คิดถึงกันเก็บไว้คิดถึงกัน Love I need somebody love อยากขอสักคนหนึ่ง love ให้หัวใจไม่ว่าไงมีคนให้รักกันมีคนที่ดีด้วย Love I need somebody love อยากขอสักคนเพื่อ love ให้หัวใจได้รักกันมีบางคนที่แค่คนที่ไม่รักเธอคือใคร ดูแลอย่างดี จะเจอใครคนนั้น จะคอยเป็นห่วงกัน ไม่ทิ้งกัน ไม่ I need somebody love
อยากขอสักคนเพื่อ love ให้หัวใจไม่ว่ากัน มีคนที่รักกันมีคืนวันที่ดีด้วย love I need somebody love อยากขอสักคนเพื่อ love ให้หัวใจได้รักใคร มีบางคนที่แค่คนที่ไม่รักเธอคือใคร โทรมาเมื่อวานตอนเช้า ที่นั่งกินข้าวติดกันเมื่อคืน คนที่ยิ้มให้กันตรงหน้าปากซอยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
โทรผิดมาเมื่อวานตอนเช้า
ขอเสียงกรี๊ดให้เจมีไนน์หน่อยครับ Welcome เมถุนของพี่
สวัสดีครับผมเจมีไนน์ครับ
เออ
ให้คุณพาผมมาทำอะไรเนี่ย
มึงไม่ต้องพูดเดี๋ยวมึงก็ชอบนี่แหละ
ปกติแล้วผม ไม่ใช่คนอย่างนี้ คุณเอาผมมาทำอะไร
แหม
ปกติเป็นคนยังไง
ปกติผมเป็นคนสุขุมนุ่มลึก
โอ้สุขุม
เป็นคนเท่
เท่
ไม่ค่อยติดตลกสักเท่าไหร่
ไม่ค่อยติดตลกเท่าไหร่
ถูกต้อง
อย่าง love
I need someone
Love
oh yeah
oh yes เจมีไนน์
ติดคุณทีมา
ขอเสียงให้เจมีไนน์อีกรอบหนึงครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เซอร์ไพรส์กันไหมครับผม
แต่คือจากที่ผมดูในโซเชียลเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครเดาเจมีไนน์ป่ะ
ใช่
ใช่ป่ะ
ให้ผมเห็นมีกันเยอะเลย
มีกันเยอะเลยเหรอ
อ๋อมีกันเยอะเลยเหรอ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นเจมีไนน์
คือมันมีกระติกน้ำหนึ่งอยู่ข้างหลังเวทีใช่ไหม อันนั้นนะกระติกน้ำนั้นผมเคยใช้ แต่กระติกน้ำนั้นมันไม่ได้มีอันเดียวของโลก เพราะว่าพี่หญิงก็มี
อ่า
เขาเลยคิดว่าผมมาแต่จริงๆอันนั้นไม่ใช่ของผมจริงๆนะ แต่ก็มาจริง
อ๋อ นี่ความผิดพี่หญิงเหรอ
ใช่
เอ้าพี่หญิง
เฮ้ยแต่ผมชอบโชว์ของคุณมากนะ
จัดให้เลยเมถุน
ชอบโชว์มาก อุ๊ย
ต้องบอกก่อนว่าคือจริงๆแล้วอะตอนที่จะชวนคุณมาเกสใช่ไหมเรารู้สึกว่าแบบอุ้ย เจมีไนน์เขาจะมาไหมนะเพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่
ฮอตอ่ะ
ขึ้นคอนเสิร์ตคู่ Impact 3 ปีซ้อน
เออ
เขาจะมาเหรอแบบ Rendezvous Fancon ของเราอะ
ว่า
แต่
โอ้มาอยู่แล้ว
ก็ขอบคุณเพื่อนมากๆขอบคุณเพื่อนมากๆเพื่อนแบบเสียสละเวลามาให้นะครับผม
โอ้ โอ้ย เป็นเกียรติมากๆขอบคุณที่ชวนกันครับ ดีใจดีใจมากๆดีใจ ในตัวของพวกคุณทั้งสองคนด้วยที่แบบมีคอนเสิร์ตแล้วก็แบบ ตั้งใจทำมากๆผมเห็นโดยเวลาซ้อมของพวกคุณก็ไม่ค่อยมีใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็แบบตั้งใจซ้อมกันมากแล้วก็คอนเสิร์ตออกมาดีมากๆใช่ไหมครับทุกคนครับ เออ
แล้ว คือบอกเลยว่าแบบตอนที่ชวนเจมีไนน์มาใช่ไหมพวกเราอ่ะคิดกันหนักมากว่าแบบเฮ้ยจะให้เจมีไนน์ทำอะไรดี
ทำอะไรดีจะร้องเพลงอะไรดีเออ
เออ จะร้องเพลงอะไรดีจนกระทั่งเรานั่งกันอยู่ในห้องซ้อมหนึ่งวัน
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็คุยกันแบบ bounce idea อยู่ bounce idea อยู่แล้วก็มีเพลงนี้
เพลงนี้ขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วเราก็นั่งฟังไปฟังไปแล้วรู้สึกว่า อุ๊ยปกติถ้าคอนเสิร์ตของเจมีไนน์อ่ะ
อ่า
เจมีไนน์จะได้ทำแบบเกือบทุกอย่างเลยใช่ไหม
ทุกอย่างแล้ว
แต่รู้สึกว่าเจมีไนน์ยังไม่ได้ทำอะไรที่มัน เป็นแบบเนี้ย
มันคือเรื่องที่ดีหรือเปล่า ใช่ มันคือเรื่องที่ดี ก็คือดีใจมากๆ คือชอบทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแหละ แต่ก็ไม่ใช่ตัวตนหรอกนะ แต่ก็ชอบเป็นอีก way นึง
ซึ่งตอนแรกอ่ะพวกเราเลือกเพลงมาแบบไม่ได้บอกเจมีไนน์ก่อนด้วย
ใช่
ใช่ใช่
ก็คือแบบบอกว่ายังไงมันก็ชอบ
อ่ะเราชอบจริง เราชอบจริง
แล้วตอนแรกผมเขียนไปถามด้วยว่าแบบเฮ้ยเจมีไนน์ถ้าเป็นแบบเพลงเนี้ยโอเคไหมเพื่อน
อืม
อ่า
เออ
เขาเขียนบอกผมว่าอะไรเปล่า ตอนมึงอยากทำอะไรก็ทำเลยเพื่อน
เออโอ้ยน่ารักสุด
เอาใช่ เฮ้ยแต่ผมชอบโชว์พวกคุณทั้งสองคนนะคุณก็
ๆเออ
เออ นี่ก็
เฮ้ย
in and out
เฮ้ย
oh in and out โอ้แต่ละคนโชว์เซ็กซี่กันใหญ่เลย
โอ้คุณไม่ต้องพูดคุณที่ Impact อะเปลี่ยนเธอซะก่อน
เออ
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 ของคุณก็ไม่เบานะครับ
โอ้ยแต่
เฮ้ยวันนี้คุณพกอันนี้ขึ้นมาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ผมพกลูกคุณหนูด้วยคุณก็มีเพิ่มพูนใช่ไหม
เออนี่เพิ่มพูน
เฮ้ยของเราก็มีนะครับ
โอ้โหนี่เป็น
และนี่
คอลเลคชันใหม่เลยวะเนี่ย
คอลเลคชันแต่
Collection for Winter
เออ
Fall Winter
ใช่
for Winter for Winter
อย่าลืมไปจับจองกันนะครับผม GMMTV Shop
ถูกต้องครับ น่ารักมากครับ
น่ารักมาก
จริงๆจริงๆอ่ะคุณมีสองตัวจริงๆผมก็มีอีกอันหนึ่งนะ
อยู่ไหนเหรอ
แต่ว่า เขาไม่มาละสิวันนี้
เออ
หรือเขาไม่ว่างละสิ
พูดถึงเรื่องนี้กว่า คือจริงๆแล้วอะ
อ่ะ
เราก็ ไม่ได้อยากจะพรากคุณจากเพื่อนสุดที่รักของคุณหรอกนะ
เออ
แต่ว่าพวกคุณเป็นบุคคลที่งานยุ่งจริงๆงานยุ่งจริงๆก็เลย
เออ
ออกมาเป็นโชว์นี้ครับผม
ครับผมครับผม
ก็ขอบคุณทุกคน แล้วก็ขอบคุณไม่ใช่สิขอบคุณคุณมากๆขอบคุณคุณมากๆนะครับผมที่สละเวลาแล้วก็มาหาพวกเราในวันนี้นะครับผมสนุกไหมเมื่อกี้
โอ้ยขอบคุณเหมือนกันครับที่ชวนมา
อ่ะ แต่ว่าผมว่าวันนี้ เราให้ airtime มันมากไปแล้ว
เดี๋ยวฝากผลงานยัง
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่ให้เดี๋ยวให้อีกนิดนึง
ฝากผลงานหน่อยได้ไหม
ให้ฝากผลงานนิดนึงอ่ะ
เดี๋ยวให้อีกนิดนึงอ่ะ
โอเค ผลงานโอเคผลงานตอนนี้ครับผมก็จะมีอุ้ยเป็นแฝด
ได้ข่าวว่า มีซีรีส์เพิ่งจบไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ใช่เหรอครับผม
ถูกต้องครับซีรีส์จบไปชื่อ The Dark Dice นะครับผม ใครอยากไปดูย้อนหลังได้ก็ดูย้อนหลังได้ที่วิวครับผม
ครับผมบอกเลยว่าสนุกมากผมแอบไปดูมาด้วย
อ่า
อุ้ย
สนุกมากจริงๆสนุกมากจริงๆ
ขอบคุณมากครับเพื่อนจ๋า
พล็อตเข้มข้นครับผม
ครับผม แล้วก็ เดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ปล่อยครับผมเป็นเพลงที่ผม
อันแน่
แต่งเองก็เป็นเพลงชื่อว่า What If ครับผมก็อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวจะปล่อย teaser มาแล้วก็ฝากไปรับฟังกันด้วยนะครับผมทาง Riser Music นะครับ
นี่ ครับผมได้ดีมากเลย
อ่า
แล้วก็ฝากเพื่อนๆผมสองคนด้วย เพราะว่าคุณยังเหลือร้องเพลงอีกเยอะ
ครับผม
ต้องแล้ว
Love you นะ baby See you
โอ้ Love you too
Love you นะครับ
See you
ขอบคุณเจมีไนน์มากๆนะครับที่มาให้พวกเราในวันนี้
ขอบคุณมากครับผมครับ
ขอเสียงให้เจมีไนน์หน่อยครับ
ครับบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะจ๊ะ
เจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เมื่อกี้นี้ก็เป็นหนึ่งในโชว์ที่เป็นสีสันละกัน อ่า
ใช่สีสันจริงๆ เอาจริงๆ ตอนเด็กๆอ่ะพี่บี้เป็นไอดอลผมเลยนะ
ได้เหมือนกัน
ผมเต้นได้เกือบทุกเพลงเลยนะพูดจริงๆ ยังแบบเพลงเขาชื่ออะไรนะ เดี๋ยวเป็นแฟนคลับจริงปะเนี่ย ไม่รักมากมายรักมากมาย
รักมากมายอ่ะ
อ่ะ
ร้องไงนะ
ยาม <laughs> ทำไมมันลืมวะทำไมมันแบงวะอะไรสักอย่าง รักมากมาย
มากมายอ่ะ
รักเธอ มากมายเออ
มากมาย
อุ้ยทุกคนร้องได้หมดเลยอ่ะคุณไม่เด็กนะครับ อะไรนะแรงมาก อ๋อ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 
แต่เมื่อกี้นี้ก่อน part ของที่เจมีไนน์มาเป็น guest เนี่ยเรามาพูดคุยกันสักหน่อยดีไหม
เออใช่ใช่คือ part ก่อนหน้าเนี้ย
อะไร
ข้าวแหละมึงจะทำอะไรเงี้ยมึงเก็บมาพวกกูก่อนได้ไหม
กูทำของหายมันอะไรตก
ทำของหาย
เห็นอะไร
ทำอะไรหายลืมอะไรฮะ
เห็นอะไรตก ทำกุญแจรถหายว่ะ
กุญแจรถ
จะบอกนะว่า
กุญแจรถอยู่ในบ้านแต่กุญแจบ้านนั้นอยู่ในรถ เธอไปไหนไม่ได้ทั้งหมดเข้ารถเข้าบ้านไม่ได้
เพราะกุญแจรถอยู่ในบ้านแต่กุญแจบ้านนั้นอยู่ในรถ
Oh no. ชีวิตฉันช่างน่าสลดเข้ารถเข้าบ้านไม่ได้เธอจะให้ฉันทำไง
ฉันไม่ได้รับสาย
ทำไงดี
อย่าคิดว่ารักเราไม่มีความหมายแค่ไม่สบายโทรศัพท์หายมาก็ตายไม่ทัน รับสายเธอ
เลยตั้งใจเธอขับรถไปหา จะได้สบตาเธอตอนฉันพูดรอขอโทษที่ทำเสียเวลารอหน่อยนะเธอรีบไป อยู่ไกล เธอ
แต่ลว วงไปไม่มีเลยสักพวง ฉันนั้นห่วงเธอเหลือเกิน แต่คงไปไม่ถึง กุญแจรถอยู่ในบ้านแต่กุญแจบ้านนั้นอยู่ที่ไหน เธอไปไหนไม่ได้ทั้งหมดเข้ารถเข้าบ้านไม่ได้ กุญแจรถ
อยู่ไหน
อยู่ในบ้านแต่กุญแจบ้านนั้นอยู่ในรถ ชีวิตฉันฉันน่าสนุกเข้ารถเข้าบ้านไม่ได้เธอจะให้ฉันทำไง กุญแจรถอยู่ในบ้านแต่กุญแจบ้านนั้นอยู่ในรถ ให้ทำไงฝนก็จะตกเข้ารถเข้าบ้านไม่ได้ กุญแจรถอยู่ในบ้านแต่กุญแจบ้านนั้นอยู่ในรถ ให้ทำไงต้องดูกระจกไม่ควรจะพัง กุญแจรถอยู่ในบ้านแต่กุญแจบ้านนั้นอยู่ในรถ ชีวิตฉันฉันน่าสนุกเข้ารถเข้าบ้านไม่ได้เธอจะให้ฉันทำไง โอ้กุญแจรถอยู่บ้าน เธอจะให้ฉันทำไง
ทำไง
ต้องทำยังไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับตุ๊กตุ๊ก
เจอ
เอ้า
อยู่นี่นี่นะ
อุ้ยไปละไปไป
โหลไปดีกว่า